โอ้โห สวยจัง ฮ่าอย่างเราจะได้ใส่รองเท้าสวยๆแบบนั้นไหมนะ ฮ่า ฮ่า สวัสดีนะสาวน้อย ลองนี่สิ ฮะ อะไรอ่ะ นี่ โอ้ เสื้อผ้าเยอะแยะเลย โอ้ มีมงกุฎด้วย ตุ้มหูก็สวยมากเลย ว้าว ชุดนี้มัน เหมือนซินเดอเรลล่าเลย
ดาวน์โหลด 360mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์ที่ Google Play และ App Store ในวันนี้นะคะ
ฮึบฮึบชืดชึบฮึบ อยากลองบ้างสิ เฮ้ยฮึบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกสเกมเมอร์
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 360mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์ค่ะวู้ฮู้ ครั้งนี้นะคะ เกสจะมาลองกด เติมเงินครั้งแรกดูนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เขาบอกว่ามีกิจกรรมนะคะ เติมเงินครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ แถมชุดเพียงหนึ่งเดียวก็ได้นะคะ จะแถมชุดเพียงหนึ่งเดียว หรือว่าเราจะได้เซตนี้ทั้งเซตด้วยละมั้งนี่นะคะโอ้ยได้ผมทรงนี้ด้วยอุ้ยเกดว่าผมทรงนี้สวยมากเลยนะ เป็นสีชมพูด้วยนะคะอุ้ยชอบอะชอบมากเลย โอเค เดี๋ยวที่ตู้จดหมายเนี่ยเกดมีเพื่อนส่งอะไรมา โอเค มีคนส่งหัวใจมานะคะ เราก็กดรับเลยวู้เสร็จเรียบร้อยรับแล้วนะคะ แล้วก็มี quest ด้วยนะคะ นี่เป็น quest ที่เราทำสำเร็จแล้วก็ได้รับของ โอ้โห ได้รับเพชร ได้รับอะไรเยอะแยะมากมายเลย วู้ฮู้มา งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูที่การประกวดแฟชั่นกันเลยดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็ เข้าร่วมประกวด เดี๋ยวนะ หัวข้อในวันนี้ก็คือจันค่ำ แต่ว่าก่อนที่เราจะคลิกเนี่ย เราไปดูอันดับก่อนนะคะ ว่าเขาแต่งตัวกันประมาณไหนนะ นี่เกตเข้ามาดูที่หนึ่ง โอ้โห ทุก โอ้ชุดเขาเป็นแบบระยิบระยับด้วยนะ ดูที่สองสิ โอ้โห คือแบบ สวยงาม ดูแบบเป็นสีดำๆอะไรอย่างนี้นะ โอเค เกตนึกทรีมของตัวเองออกแล้วนะคะ ไปร่วมเข้าประกวดได้เลย เรามาดูที่ทรงผมกันดีกว่านะคะ ทรงผมนี่ก็ต้องทรงแบบโทนเข้มๆใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าทรงนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวนะ นี่ดีกว่าเกดเอาทรงนี้แหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ dress กัน เอ๊ dress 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 นี่ตรงนี้นะคะอยู่ที่ถุงเท้าแล้วเกดเลือกเป็นอัศวินใต้จันทร์โอเค เพราะว่ามันเป็นจันทร์ค่ำ <laughs> ชื่อเข้ามากเลยนะ เงินทองแสงสว่างเอาเป็นรองเท้าดวงดาวดีกว่า แล้วก็ดูเครื่องประดับนะคะ ที่ประดับผมขนนกสง่า สวยสวยสวยและนี่คืออะไรอุ้ยอันนี้ก็สวยอะแต่เกดว่าเอาขนนกดีกว่านะคะ แล้วก็ดูที่ตุ้มหู นี่ตุ้มหูหาดดาว ตุ้มหูฟองทะเล เดี๋ยวดูซิว่ามีอันไหนอีก นี่เอาวันนี้ละกัน โอเค เสร็จแล้วมาดูแต่งหน้านะคะ ดอกไม้หอมและหิมะนะคะ โอ้โห ดูซิเกดมีแบบแต่งแบบเซ็กซี่แล้วก็แบบหวาน เกดเอาแบบนี้ละกันฮึบนะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนแล้ววึบลงสมัครเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูว่าเกดจะได้คะแนนโหวตเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเกดมาคลิกที่ห้องปริศนาดีกว่า เรามาสุ่มของกันดีกว่า ตื่นเต้นมากๆเลยมา ไปที่อันนี้เลย สุ่มอันนี้เนี่ยมาใหม่ครั้งที่แล้วเกดมายังไม่มีตรงนี้นะคะ เป็น ซื้อมรกต 3-5 ดาวชุดเมคาโอเค ซื้อแบบ 10 อันเลยฟึบมาแล้วปึ้ง ยินดีด้วย กดข้ามนะคะแล้วมันจะขึ้นมาปึ๊บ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 เลยนะ ที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรายังไม่มีนะคะ นี่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแบบผ่านๆไปเนี่ยคือมีแล้วนะอู้อันนี้เนี่ยเสื้อคลุมยาวแบบจีนโบราณโอ้โห อุ้ยอันนี้สวยมาก เห็นแล้วนึกถึงฟ่านปิงปิงอ่ะ มา นี่ผมทรงใหม่ก็มาโอเคยืนยันนะคะไหนลองดูอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นแบบรองเท้าคริสตัลมาซื้อดูฟึบมาแล้ววู้ กดข้ามฟึบ เฮ้ยนี่เมื่อกี้แบบอ๋อของเซตพวกนี้เนี่ยจะเป็นชุดแนวน่ารักน่ารักนะคะส่วนอันเนาะอันต่อไปนะคะเป็นใช้เป็นเงินซื้อนะคะซึ่ง เงินเกตก็มีไม่เยอะมากอ่ะลองดูฟึบนะมาแล้วตึ๊ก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 โอเค มันมีโอกาสได้หนึ่งหัวใจด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เกตว่าอันนี้นะคะ นี่ มางั้นเดี๋ยวเกตชอบอันนี้ที่สุดนะเพราะมันเป็นเซตใหม่นะคะลองกันดูดีกว่านะคะซื้ออีกลด 70% ด้วยนะเหลือแค่450เท่านั้นเองนะคะกดข้ามเลยฟึบวู้ยอันแรกมาก็ได้5หัวใจเลยนี่โอ้ยอ๋อได้เซตของพวกนี้นะแต่เกดอยากได้เสื้อมากเลยอะเสื้อสวยมากเลยนะ ยังไม่ได้เสื้อเลยนี่โอ้ยชุดนี้ก็สวยฮึบนะได้ผมของเขาแล้วค่ะทรงนี้นะคะปัดเป๋เอียงข้างนิดหน่อยสวยงามมาก นี่ชุดนี้ก็สวยฮึบ ฮึบอุ้ยชุดนี้ก็สวยเงาจันทร์ว้า อ๋อเป็นเซตของนี้อันนี้เขาเลยอ่ะลองกดอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ ตึ๊ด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 ปึ้งกดข้ามฟึบนี่ โอ้โห ได้แล้วทุกคน อ๋อได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย งั้นอย่างนี้เนี่ย ตอนไปประกวดเราใส่ชุดนี้เลยก็ได้สิอ๋อใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ตอนนี้นะคะ เกดก็เติมเงินครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้เฮ้ เกดก็สามารถรับชุดได้แล้วนะ เป็นผมสีชมพูด้วย กดรับเลยจ้า หายากสุดๆด้วยนะ ผมทรงนี้นะคะ อู้ตายแล้ว แล้วก็ยังมีเสื้อแบบเป็นขนขนขุยขุยปุยปุยน่ารักฟุ้งฟิงมาก แล้วก็มีถุงเท้าด้วย โห หายากทุกอย่าง ทุกอย่างหายากหมดเลยนะ ฮึบมา แล้วก็มีเป็นรองเท้าหายากอีกแล้วนะคะ กระเป๋าด้วย นี่มีหมวกด้วย หมวกด้วย โอ้โห สวยงาม กระเป๋าด้วยจ้า โอเค ครบเลยนะ โอเค ฮึบ ชุดสำเร็จแล้วนะ เราสามารถไปรับชุดได้ด้วยนะ ที่ผลงานนะคะ แล้วก็ไปที่ตัวอย่างชุด คลิกไปที่ Apple นะคะ แล้วก็กดเลย นี่เกดได้ชุดสีชมพูมาอีกแล้วด้วย เก๋ๆ สวยๆ กันไปนะ นี่ แล้วก็ตรงกิจกรรมนะคะ เราสามารถอะไรเนี่ย สะสมเติมเงินรับของฟรี โอ้ เรียบร้อย รับอีกแล้ว 30 หัวใจ แล้วก็ได้ 5 เพชรด้วย พอเติมเงินปุ๊บ เห็นไหมว่าได้ของเยอะมาก <laughs> กิจกรรมเติมเงินครั้งแรกนี่มันช่างดีจริงๆ อันนี้คืออะไรเนี่ย 35 บาทคุ้มค่ามาก หมวก หมอกเช้าดอกไม้เพิ่งออกดอก แสดงว่าฤดูฝนมาถึงแล้ว ซื้อด้วย 1 โดยเวลาของกิจกรรม อ๋อ อันนี้เขาจะมีขาย 35 บาท 60 เพชร 120 หัวใจนะคะ เกดไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่า หัวใจเงินกับเพชรเกดยังค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่นะ โอเค คือว่ามันจะมีเป็นหมวดเล่นเกมของเราด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันมีแค่นี้ มันจะมีเป็นหมวดของเจ้าหญิงด้วย หมวดของเจ้าหญิงเนี่ยก็คือจะยากขึ้น ยากกว่าหมวดสาวน้อยนะคะ ดูที่มุมด้านล่างเนี่ย คลิกขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีสาวน้อยกับเจ้าหญิง ซึ่งเจ้าหญิงเนี่ยมันจะยากมาก แต่ว่าเราสามารถไปเช็ค quest ได้ที่สาวน้อยได้นะ นี่ อย่างสมมติว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีเขียนบอกใช่ไหมคะว่าเราต้องแต่งตัวแบบไหน เกตใช้ trick ง่ายๆเลยนะคะ คลิกไปที่สาวน้อย แล้วก็ย้อนกลับมาหน้าแรกเลย หน้าแรกสุดเลยนะคะ ฟึบ เพื่อที่จะไปดูว่า ชุดนั้นเนี่ยแต่งแบบไหน นี่น่าจะอันนี้เนาะ แล้วก็คลิกไปที่คำเตือนนะคะ นี่ก็คือแต่งตัวประมาณอย่างนี้ เสื้อผ้าพวกนี้โมโมคิดว่าจะน่าจะได้คะแนนสูงสุดนะ งั้นเราก็คลิกแล้วก็เริ่มเรื่องเลยค่ะ
nikki
เราสามารถกดข้ามได้นะ แล้วก็ดูคำเตือน quest เขาจะบอกว่าสง่างามกับวุฒิ โอเค งั้นเดี๋ยวเราดูทรงผมนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เขาบอกว่าผมทรงนี้ละมั้ง แล้วก็ชุดตัวนี้หุยเกดชอบมากเลยอะเสื้อตัวนี้นี่มันช่างหรูเลิศมากเลย เกดจำไม่ได้แล้วที่เขาแจ้งเตือนเมื่อกี้ มัวแต่เมาส์ <laughs> โอเคงั้นก็แต่งลองแต่งดูไปก่อนแล้วกันนะคะ คิดว่า น่าจะได้อยู่ละมั้งเดี๋ยวนะ ฮึบลองใส่ไปดูก่อนนะคะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพี่เกดแต่งตัวอะไรแต่งตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะ เฮ้ โอเค แล้วก็ หมวกที่ประดับผมโอเค ที่ประดับเอวใส่ไปเลยใส่ไปมีอะไรให้ใส่ก็ใส่ไปฮึบ แล้วก็แต่งหน้าแบบเซ็กซี่นิดนึงลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่า showtime โอ้โห เห็นคู่แข่งปะหน้าอกแบบ oh my god เลยดูหน้าอก oh my god เฮ้ยแต่ว่าเราโอเคนะเรานำนะเรานำทุกคน เฮ้ยแต่เรากด skill อะไรไม่ได้เลยเกมไม่เข้าใจไม่เป็นไรโอ้โหแต่ตอนนี้เนี่ยคะแนนเรานำเยอะมากนี่ S เลยจ้า S ปะ S จ้าโหตอนนี้เนี่ยเกตเลเวล31แล้วนะคะทุกคนนี่แต่ชอบเสื้อตัวนี้มากมันมีวิงวังอันดับขึ้น 29% สวยงามในที่สุดเธอก็ซึมซับวิชาความงามของฉันแล้วยินดีกับดีไซเนอร์คนใหม่นะ โอเคโมโม่
nikki
นะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปนิดนึงนะคะนี่เดี๋ยวเกดจะให้ดูว่าตอนนี้น่ะเกดก็เลเวล31แล้วนะคะ EXP เนี่ยถ้าเกิดว่าอยาก level up ไวๆอยากจะแบบว่าเลเวล32ปุ๊บเนี่ยเกดมีเทคนิคนิดนึงอุ้ยอันนี้มี skill up skill ด้วยจิกตากด up เลย skill up level ฟรุบนี่แล้วก็เลื่อนไปดูซิว่ามี up ไหนไหมนี่อันนี้เราต้อง up โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถแต่งตัวแบบ แข่งกับเพื่อนๆได้นะเกดรู้สึกว่าเนี่ยคลิกไปที่เพื่อนใช่ไหมแล้วก็นี่อันนี้เป็นชุดของเพื่อนของเพื่อนที่ชื่อเรนนี่นะคะก็นี่ค่ะเขาแต่งตัวแบบนี้นะคะอันนี้แอกินะคะแอกิ Channel แต่งตัวแบบนี้โอ้โหแต่งตัวหวานมากส่วนเกดนะคะก็แต่งแบบนี้เลยเซ็กซี่เดินริมหาดนะ แล้วก็ดูลินเดเลจังแต่งตัวแบบไหนนี่เราสามารถคลิกดูได้โอ้ยลินเดเลได้ชุดใหม่แล้วจ้านี่มาดูกิบปุริกันบ้างนะคะ กิบปุริก็จะเป็นแนวสีขาวสวยใส ดูพี่กิตสิ พี่กิตไม่แต่งอะไรเลยจ้ะ <laughs> ดูนิวคุงนิวคุงโอ้โหน่ารักนี่โอ้โหเขาจะเป็นแนวออกแนวแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะอันนี้ดูพี่เมย์เดวิลเมจิดูซิ ฮึบคล้ายๆกับกิบปุรินะแต่ว่าเป็นผมสีดำเหมือนพี่เมย์เลยนะ แล้วก็มีประมาณนี้นะคะดูคุณครูเกียนเกมเมอร์สีฮึบโอ้โห น่ารักนะ ก็มีประมาณนี้นะคะโอเคมาเราก็สามารถกดแต่งตัวนะคะเพื่อไปโชว์เพื่อนๆอะไรอย่างนี้ได้เดี๋ยวเกมไปดูตรงการประกวดแฟชั่นดิอุ้ย 1,445 แล้วโอ้ my god ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแต่ว่าไม่น่าจะถึง 3,000 นะ คิดว่า <laughs> น่าจะยากอยู่นะโอเคแล้วก็มีเวทีประกวดแบบคอลเลกชันด้วยนะคะหัวข้อในครั้งนี้สาวน้อยโตเต็มวัยไหนลองขึ้นเวทีดู อันนี้คือคู่แข่งของเรา เรามาเริ่มแต่งตัวกันเลยดีกว่า มาดูซิว่าเกจะแต่งแบบไหนนะคะ มา โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่าอยากจะลองชุดใหม่ของใหม่ทั้งตัวอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็น่าจะโอเคอยู่มาเปลี่ยนแล้วนะคะ ลองดูซิ โอ้โห หุยอบอุ่น โอ้ยตายแล้ว ตอนนี้เนี่ยคะแนนนำ S แล้วแหละตอนนี้นะคะ โอ้ยตอนนี้นำแบบนำเยอะมากนะ นำแบบสุดๆสุดๆไปเลย เกดว่าชนะแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ เขาตามเกดไม่ทันแล้วนะ โหห่างกันแบบเท่าตัว เท่าตัวเกือบ2เท่านะ ชนะแล้วจ้า ได้ S เลยจ้า อันดับเพิ่มขึ้นนะคะ เรียบร้อย โอ้โห เย้ nikki เธอสวยส่องแสงจนตาฉันจะบอดแล้ว โอเค เรียบร้อย ได้เงินได้อะไรมาอีกเยอะแยะมากมายจ้า หัวข้อต่อไปงานเต้นรำในวัง ไหนลองดูซิ งานเต้นรำในวังเหรอ โอเค มา เริ่มแต่งตัว ฮึบ งานเต้นรำในวังก็ต้องทรงผมแบบนี้ปะ วิกตอเรียอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ย ทรงแต่ทรงนี้สวยจริงๆนะ แต่ว่าขอทรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสื้อผ้าไปเลือกก่อนละ เสร็จเรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะ เปลี่ยนแล้วนะคะ โอเค เฮ้ย โห แค่สง่างามก็ กระฉูดแล้วอะโอ้ยตายแล้ว เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะชุดใหม่ด้วยนะคะ ชุดที่มันมีแฝงวิงฟังฟิงฟังของมิเกลเลยงอ คือตอนนี้คะแนนตันใช่ไหม <laughs> มันเลยไม่ขยับอะไรเลย <laughs> คะแนนตันแล้ว นี่ เย้ ชนะจ้า คลิกเลย เรียบร้อยนะคะ ได้ S อีกแล้ว ฮึบ รอคะแนนสะสม ฮึบ อันดับเพิ่มขึ้น 79% นะ ถ้าปีนี้ nikki ไม่ได้เข้าร่วมสงคราม 9 วัน สมบัติ 3 ชิ้นนั้นต้องถูกเธอเอาไปแล้วแน่ๆ โอ้โห ขอบคุณมากเลยโมโม่ ตอนนี้นะคะก็นักสืบเชอร์ล็อกโฮมเฮ้ยลองดูดิ มันน่าจะแบบมันดูนะ โอเคปะ ไปเปลี่ยนชุดเป็นนักสืบ นักสืบนี่จะต้องเป็นทรงผมทรงไหน อันนี้หรือเปล่า ลองดูซิว่ามีทรงผมนักสืบไหมนะคะ เกดว่าทรงนี้แหละนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกชุดก่อน คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเกดนึกไม่ออกเลยนะคะว่า <laughs> เชอร์ล็อกโฮมเนี่ยจะแต่งประมาณไหน งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าแบบนี้เนี่ยจะผ่านไหมนะ เฮ้ยสง่างามผ่านดูนางสง่างามผ่านอยู่ เฮ้ย อันต่อไปก็ผ่านค่ะ นำอยู่ โอ้โห บริสุทธิ์นี่ไม่ได้ละ ไม่บริสุทธิ์นะจ๊ะ อบอุ่นก็ชนะอยู่นะ โอเค น่าจะได้ S แล้ว โอ้ เรียบง่าย <laughs> เราแต่งตัวแบบเยอะมาก โอ้โห อย่างน้อยเราก็ชนะนะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว วู้ฮู้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อันดับเพิ่มขึ้น 74% ว่ะ การแต่งตัวของแผ่นดินนี้ หาสไตลิสต์ที่เก่งกว่าเธอไม่ได้อีกแล้ว โอ้ เสร็จแล้ว เรียบร้อย วู้ฮู้ ไป <laughs> <laughs> แต่เราไปดูกันดีกว่านะว่าการประกวดแฟชั่นของพี่เกดเท่าไหร่แล้วอู้1,800แล้ว 1,800แล้วโอเค มางั้นเรากดรับ quest สำเร็จ quest ของเราเลยฮึบ โอ้อันนี้เกดได้อะไรอีกแล้วนะคะอุ้ยเงินอะไรก็ไม่รู้มาเต็มไปหมดเลยโหสนุกมากเลยนะเนี่ยเกมนี้ แล้วก็ที่เกดบอกเทคนิคว่าเราจะอัพEXP ของเราเนี่ยอย่างไรนะคะเราก็ไปที่เดินทางเลยค่ะแล้วก็สมมุติว่าเราคลิกไปที่สาวน้อยใช่ไหมคะเลื่อนไปที่ริมสุด เกดว่าน่าจะได้ EXP เยอะนะเดี๋ยวนะลองเลื่อนไปที่สุดๆเลยเท่าที่เราทำ อึ๊บสมมุติว่าถึงประมาณตรงนี้โอเกตมีได้ F ด้วยนะคลิกปุ๊บแล้วก็กดสำเร็จ10ครั้งนะคะฟึบมันก็จะขึ้นมาใช่ไหม EXP ของเราเนี่ยก็จะขึ้นด้วยเร็วมากเลยด้วยนะ ลองกดอีกทีหนึ่งฟึบ แล้วก็เดี๋ยวลองคลิกดูที่ตัวเรานะคะเห็นไหมแป๊บเดียว EXP ขึ้นมา299แล้วนะคะเราก็สามารถคลิกอันนู้นอันนี้เนี่ยไปเรื่อยๆสำเร็จ10ครั้งไปเรื่อยๆคือ EXP ของเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆด้วยนะคะไม่ยากเลยไม่ยากเลย แต่ว่ามันก็จะเปลือง หัวใจของเราหน่อยอะนะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ว่าเราเล่นไปเองเรื่อยๆแล้วก็เวลขึ้นช้าวิธีการอย่างนี้ก็คือเป็นวิธีการเทคนิคของพี่เกดนะคะนี่ดูซิว่าเท่าไหร่แล้วตอนนี้600แล้วโอ้โห แต่ว่าเราก็จะมีเสื้อผ้ามาลกตัวมากขึ้นแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาไปแยกชิ้นส่วนได้เพื่อที่จะ ให้เราได้สามารถเอามาสร้างของอย่างอื่นได้อีกนะ แยกชิ้นส่วนได้นะคะพวกนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่เกดก็กดขายไปกดสำเร็จไปเรื่อยๆเลยเงิน เขาเรียกว่าอะไรนะหัวใจเกดก็ลดไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ level up เห็นไหมอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเราก็ไปอีกแค่ครั้งเดียวฟึบ up ยังฟึบนี่ไงยินดีด้วยคุณ level up แล้วนะคะจาก31เป็น32หัวใจถึง limit 101นี่โอเค แล้วก็ quest ของเราก็สามารถรับได้แล้วมีของให้เรารับอีกเพียบเลยเกมนี้แจกมากแจกเยอะแจกเยอะจริงๆด้วยนะคะนี่เกดว่าอยากจะลองเข้าไปดูการประกวดแฟชั่นแล้วก็ไปลองเป็นกรรมการดูนะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเราก็สามารถกดไลค์เลือกได้ว่าชุดไหนสวยเกดว่าชุดนี้ ฮึบอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีมาให้เราเลือกนะคะเราก็สามารถเลือกได้ อันนี้เขายังมีแบบพวกอ c เซสซอรี่เยอะอ่ะ โอเคมาเลือกต่อ อู้ชุดนี้สวยจังเลยนี่แต่ชุดนี้แกก็มีอะนะอู้ 1,700เลยนะ 1,700คือเขาได้เยอะกว่าเราอีกอะไรประมาณนี้เราก็สามารถกดนะคะ ไลค์ได้ถึง 30 ครั้งนะ อู้โหอันนี้คล้ายๆกันเอาอันนี้ละกันฮึบคล้ายๆกันคล้ายๆกัน ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากโหวตแล้วเราก็กดย้อนกลับไปได้นะ ของเกตอยู่ที่ 1,800 อยู่เลยนะคะ ก็อย่าลืมมากดไลค์ให้พี่เกตเยอะๆด้วยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกตก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกตไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะ สนุกมากเลย แล้วก็แบบเพลินด้วยนะคะ พี่เกดเล่นแบบเลยเวลาไปเรื่อยเลยนะ มันมากจริงเกมนี้นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้พี่เกดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย